ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะได้มอบเครื่องหมายรักษาดินแดนยิ่งชีพแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติและมอบเข็มเชิดชูเกียรติมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีระดับจังหวัดค่ะ ที่ห้องเจ้าเมืองศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์นายสุภสิทธิ์กอเจริญยศผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานมอบเครื่องหมายรักษาดินแดนยิ่งชีพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์และหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง ซึ่งการมอบเครื่องหมายรักษาดินแดนยิ่งชีพในครั้งนี้เนื่องด้วยกองบัญชาการกองอาสารักษาดินแดนได้พิจารณามอบเครื่องหมายรักษาดินแดนยิ่งชีพให้แก่พันจ่าตรีสำเนียงหวังเจริญท้องถิ่นจังหวัดกาฬสินธุ์และนางเฉลิมขวัญหลอดตระกูลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ในฐานะเป็นผู้ทำคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติเป็นส่วนรวมสมควรแก่การได้รับยกย่องให้ได้รับเครื่องหมายรักษาดินแดนยิ่งชีพสร้างความปลื้มปิติแก่ผู้ที่ได้รับเครื่องหมายอย่างยิ่งค่ะ
ในโอกาสเดียวกันนี้ค่ะ ผู้ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ยังได้มอบเข็มเชิดชูเกียรติ มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ให้แก่กรรมการสรรหาและคัดเลือกครู ผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีระดับจังหวัด ที่ได้ดำเนินการมาแล้วครบสองครั้ง จำนวนเจ็ดราย ได้แก่นายวานิชติชาวัน นางกนิกาเถาโท นายสมหวังพันธลี นายณัฐพงศ์สุวรรณวงศ์ นางสาวน้ำทิพย์โคชสอน นางสาววัฒนาภูสุข และนางสาวรุ่งอรุณเลื่อมเรื่องค่ะ